สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล หลังจากที่สัปดาห์ก่อนนั้นครับพ่ายแพ้กับทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แบบคารังแอนฟิลด์ก็กลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ สร้างผลงานยอดเยี่ยมในการกลับมาเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง เอาชนะทางด้านปีศาจแดงดำเอซีมิลานถึงบ้านเขาเหมือนกันครับ1-3 จากนั้นต่อยอดครับกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอกับบอร์นมัธก็ถล่มบอร์นมัธไป3-0 ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ว่าก่อนอื่นครับอันดับแรกขออนุญาตนะฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราหน่อยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานของเราลุยกันต่อครับกลับที่เรื่องของลิเวอร์พูลครับ หลังความพ่ายแพ้กับ Nottingham Forest ในสัปดาห์ก่อนครับ มีแผลเกิดขึ้นมากมายครับ จุดอ่อนจุดบอดที่เกิดขึ้นในเกมครับอาร์เนอร์ครับผู้จัดการทีมขออภัยต้องบอกว่าเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลปรับทันทีครับ จากความพ่ายแพ้ในนัดนั้น การดวลตัวต่อตัวทำงานไม่ได้ การ pressing press ไม่อยู่ การออกบอลผิดพลาดติดติดขัดขัดไปหมดครับ ถูกการแก้ไขอย่างรวดเร็วครับ ในนัดที่เจอกับเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เน่แกพูดมาตลอดว่านี่แหละของจริงแล้วชัยชนะ 3 นัดแรกครับแบบไม่เสียประตู ยังเร็วเกินไปที่จะดีใจครับ เพราะว่าตอนนั้นยังเล่นแค่ สัปดาห์ละ 1 เกมเท่านั้น วันอาทิตย์ สู่วันเสาร์สู่วันอาทิตย์อยู่แค่นี้ วันนี้ของจริงแล้วครับ การบุกมาเยือนซานซิโร่ครับของเอซีมิลานมีการปรับ 2 ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งตัวจริง ถอยเอาทางด้านดิเอโกโชตาที่เป็นกองหน้าตัวเป้าครับสลับที่กับโคดี้คักโป มีการพักทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตสักหน่อยนะทั้งฝั่งซ้ายส่งคอสตาซิมิกาลงมาแทนแอนดรูโรเบิร์ตสัน เปิดเกมมาได้เพียงแป๊บเดียวครับ โดนทางฝั่งคริสเตียนพูลิสิตที่เคยค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับ กัปตันทีมชาติอเมริกาครับ ยิง ให้ทีมปีศาจแดงดำออกนำไปตั้งแต่นาทีที่ 3 ต้องเรียกว่ากระตุกหนวดหงหรือเปล่ากระตุกขนหงแล้วกัน กระตุกปีกกระตุกปีกหง หลังจากนั้นครับเรียกว่าเรียกสติเรียกสมาธิกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ กลับมาเล่นเกมในรูปแบบของตัวเองได้ แต่นั่นยังไม่สำคัญเพราะว่าอาวุธลับของเกมนี้ ดันกลายเป็นลูก set piece ครับ ลูกฟรีคิกครับจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เปิดให้อิบราฮิมาโกนาเต้โขกเข้าไป ตีเสมอ อีกจังหวะหนึ่งที่คอสตาซิมิกาเปิดให้กับเซนเตอร์ฮาฟอีกหนึ่งคนครับ นั่นคือเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมโหม่งให้ทีมออกนำก่อนที่จะจบเกมในครึ่งเวลาแรก เรียกว่าเปลี่ยนจังหวะ set piece ครับให้กลายเป็นประตู นี่เป็นอีกหนึ่งอาวุธลับที่หลายคนบอกว่าเหมือนจะหายไปครับ นี่กลับมาแล้วกลับมาอย่างทันท่วงที แล้วเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมครับ จากที่ควรจะโดนนำในการออกไปเยือน ไม่ใช่แค่เสมอครับ กลับมามีแต้มต่อเลยด้วยซ้ำพอครึ่งหลังมาคราวนี้ก็เลยเล่นได้ตามเกมของตัวเองครับ ของเกมได้เขา press มาตัวเองแก้สบายมาก คือการ press ในกันโชเนี่ย เบาไปเลยครับถ้าเทียบกับในพรีเมียร์ลีกฉะนั้นกลายเป็นเกมที่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลและลูกทีมของอาร์เนอร์จากนั้นครับในครึ่งเวลาหลังได้ประตูเพิ่มเติมจากโซบอสไลจากการจ่ายของโคดี้กักโปก็ยิงไปให้ทีมลิเวอร์พูลครับเอาชนะเก็บ3แต้มมาได้จากซันซิโร่ต้องบอกว่าการกลับมาสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดตัวได้ดีเลยทีเดียวนะหลังจากที่หายไปในฤดูกาลก่อนก็เรียกว่าผลงานของอาร์เนอร์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเฝ้ามอง โอเคเลยนะสำหรับถ้วยนี้ถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปฉะนั้นยังไม่พอครับกลับมาเปิดรังแอนฟิลด์อีกครั้งครับต้อนรับบอร์นมัธหลายคนยังแหยงๆยังเสียวๆอยู่เพราะว่านัดก่อนเพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์แล้วก็พ่ายให้กับฟอเรสต์ไปแถมบอร์นมัธเนี่ยก่อนเกมทุกคนกลัวครับว่าเอ๊ะจะมาเล่นแบบเดียวกับฟอเรสต์หรือเปล่าเพราะว่าเป็นทีมในต้องบอกว่าในระดับเดียวกันนะอยู่ในโซนที่เรียกว่าหนีตกชั้นมาตลอดจนถึงก้าวมาสู่กลางตารางได้ในช่วงบางช่วงบางตอนแต่ถ้าว่าเปิดเกมมาครับก็เหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อบอร์นมัธยิงให้ทีมนำไปก่อนครับเซเมนโยครับ นาทีที่4วันก่อนเจอมิลานโดนยิงนาทีที่3นี่โดนยิงนาทีที่4เหมือนกับอาร์เนอร์ได้ยินสิ่งที่เราคุยกันว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ดีกว่าชุดของเจอร์เก้นคล็อปตรงที่ว่าไม่ค่อยเสียประตูต้นเกมนี่กำลังจะเสีย2ครั้งใน2เกมติดต่อกันเลยโชคดีครับที่ VAR นั้นมาดึงกลับเพราะว่าจังหวะได้ประตูเนี่ยมีการออฟไซด์มันคลับคล้ายคลับคลากับวันที่เจอเอซีมิลานครับมันคือการเรียกสตินักเตะให้กลับมา พอนักเตะกลับมาได้ทีนี้บอลกลายเป็นของลิเวอร์พูลอีกครั้ง แล้วบอร์นมัธเล่นแตกต่างกับฟอเรสต์ตรงที่ว่าไม่ได้รับลึกครับลิเวอร์พูลเจาะง่ายกว่า บอร์นมัธเนี่ยอัด pressing เข้ามาบีบเข้ามาครับโดยนักเตะลิเวอร์พูลตัววันนี้กระจายตัวกว้างขึ้นเรียกว่าอธิบายยังไงดีอย่างเช่น ถ้าบอลเขาบอกว่า compact แน่นก็คือจะยืนติดๆกันแบบนี้นี่ compact แน่นๆคือยืนใกล้กันมือแทบจะแตะกันได้อันนี้ก็สมมุตินะฮะแต่ถ้า compact กว้างก็คือขยายออกมาหน่อยขยายให้นักเตะมันกระจายออกมาให้เต็มพื้นที่เพื่อทำให้คู่ต่อสู้ press ยากครับวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นวิธีนี้ซึ่งจริงเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วแต่วันนี้มันเห็นภาพชัดซะหน่อยมันเห็นภาพชัดเจนในการแก้เกม pressing ตรงนี้ ขออภัยลืมพูดถึงตัวผู้เล่น วันนี้ตัวผู้เล่นกลับมาเหมือนเป็นผู้เล่นชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลุยส์ดิอาซกลับมาครับเปลี่ยน2ตัวจากวันที่เจอมิลานคือโคดี้กักโปออกไปพักก่อนดิโก้โชต้าออกมาพักก่อนส่งดาวินนูเยสลงมาเป็นกองหน้าตัวเป้า ต้องบอกว่าประเดิม ตัวจริงครั้งแรกเลยในฤดูกาลนี้แต่ที่น่าเป็นห่วงหลายคนบอกว่าอยู่ที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับนั่นคือเคลมินเคเลเฮอร์ซึ่งลงมาแทนทางด้านอลิสซงเบเกอร์ครับที่แฟนบอลล้อว่าที่เจ็บเนี่ยเพราะว่าดันไปโกนหนวดโกนเขาซะเกลี้ยงเกลาก็เจ็บออกไปโอเค ก็เป็นเคเลเฮอร์ก็น่าหนักใจอยู่ตอนที่เปิดเกมออกมา แต่ถ้าว่าพอลงสนามจริงๆแล้วกลายเป็นว่าเควินเคเลเฮอร์เนี่ยเป็นพระเอกของเกมเลยครับ เพราะว่าบอร์นมัธมาเล่นเนี่ยไม่ได้เล่นอุดเลยนะฮะ pressing เข้าใส่ก็จริงชื่อชั้นเป็นรองก็จริงแต่แลกทุกหมัดแลกทุกดอกถึงเนื้อถึงตัวต้องบอกว่าถึงเนื้อถึงตัว แต่ยิงตรงกรอบจะจะแจ้งแจ้งเนี่ย6ครั้ง โดยเควินเคเลเฮอร์เซฟได้หมดครับ จากคนที่อาจจะเป็นบ่อของทีมกลายเป็นฮีโร่เป็นตัวที่เปลี่ยนเกมเปลี่ยนจังหวะนี้นะนี่คือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยังไม่ยอมปล่อยเคเลเฮอร์ออกไปง่ายๆนะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งที่ตัวเขาตั้งใจจะย้ายออก แต่ข้อเสนอเนี่ยมันมาราคาถูกเหลือเกินนะครับมันมาราคาถูกเกินกว่าความสามารถที่เขามี นี่เห็นได้เลยครับว่าเคเลเฮอร์สามารถเป็นมือหนึ่งของทีมอื่น ทีมใดในพรีเมียร์ลีกก็ได้ แต่ว่ายกเว้นที่ลิเวอร์พูลถ้ายังมีอลิสันเบเกอร์อยู่ จุดนี้ขอแวะนิดนึงแล้วกันอลิสันเบเกอร์เนี่ยแกเจ็บบ่อยนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่เจ็บบ่อย นั่นคือเหตุผลที่แฟนบอลอาจจะสงสัยว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงซื้อมาบาดัสวิลลี่ครับผู้รักษาประตูจอร์เจียไว้ก่อน และเดี๋ยวปีหน้ามา นี่คือเหตุผลเลยครับ เพราะว่าอลิสันเบเกอร์เป็นโกลที่เจ็บเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวฤดูกาลหน้าดูกันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมือหนึ่งจะเปลี่ยนไปยังไงนะเพราะว่าซื้อตัวแทนมาแล้วแหละอ่ะมาต่อกันในเกมหน่อย ที่ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งคือการหายไปของลุยดีอาร์ตในเกมกับเอซีมิลานเนาะเหมือนจะคึกคักไปพักเขาไว้ในวันที่เขากำลังฮอตเหมือนน้ำกำลังเดือดเอาฝาไปปิดมันพลุ่งพล่านเลย <laughs> ลงมาก็วันนี้ยิงได้อีก 2 ประตูครับ จากจังหวะที่ต้องบอกว่าเล่นบอลฉลาดขึ้นมากนะลุยดีอาร์ตแกเล่นบอลมีมิติมากขึ้น ทั้งการจับตาการเล่นของคู่ต่อสู้ การหาพื้นที่ให้กับตัวเองทำ2ประตู จังหวะแรกนี่สุดยอดเลยครับ สอดเข้ามาตัดหน้าเกป้าอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกเกป้าของผู้รักษาประตูของบอลไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาด แต่ดีอาร์ตก็เฉียบคมเหลือเกินนะทั้ง 2 จังหวะ ลูกแรกครับอิบราฮิมาโกนาเต้เปิดบอลบิวอัพยาวมาจากแดนหลัง มันสวยสดงดงามนะลูก 2 เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดแทงทะลุช่องให้กับหลุยส์ดีอาร์ตนี่มันเห็นว่านอกจากดีอาร์ตที่เก่งขึ้นเข้มข้นขึ้นนะจากการเล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกนะนี่คือบทบาทที่เขาได้รับในฤดูกาลนี้ จากที่แทนที่จะเป็นปีกล้วนๆในช่วงเวลาที่ผ่านมา วันนี้อาร์เนอร์บอกว่าเฮ้ยเองคือกองหน้ากึ่งปีก เล่นได้ทั้งกองหน้าและปีกไม่ต้องเปิดป้อนอย่างเดียว ปีนี้ยิงได้ยิงเลยอนุมัติโอ้โหนั่นยิงสลุดเลยครับ แนวรับนะฮะกลับมาเป็นแอนดรูโรเบอร์สันอีกครั้งหนึ่งเติมพลังงาน ตรงนี้เพราะแอนดรูเนี่ยแกขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะแฟนบอลลิเวอร์พูลรู้ดีนะรู้ดีในจุดนี้นี่คือสิ่งที่แตกต่างกับคอสตาซิมิกาพื้นที่สุดท้ายนี่แหละที่ดูจะเป็นปัญหาของ แอนดรูโรเบิร์ตสันแต่ไม่เป็นไรวันนี้อย่าไปคิดมากเรื่องนี้เพราะว่าในวันที่โรเบิร์ตสันไม่โดดเด่นฟานไดธรรมดาธรรมดาอิบราฮิมาโกนาเต้กับเทนนี่สุดยอดเลยอิบราฮิมาโกนาเต้พัฒนาขึ้นรวดเร็วมากๆครับภายในระยะเวลา4นัด 4-5 นัดที่ผ่านมาจากวันที่ลงมาแทนที่คอนซาแล้วยึดตำแหน่งตัวจริงตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเค้าลางบางอย่างที่เห็นว่าโกนาเต้เนี่ยกลายเป็นตัวหลักมากกว่าฟานไดด้วยซ้ำเอาฟอร์มก่อนนะครับไม่เอาเรื่องราวต่างๆข้างนอกเรื่องของการเป็นกัปตันทีมเลยเอาแค่ฟอร์มอิบราฮิมาโกนาเต้เก่งมากๆในฤดูกาลนี้อันนี้ต้องชมอาร์เนอร์ที่เปลี่ยนกองหลังที่ดูจะธรรมดาและพลาดง่ายกลายเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งและมีความมั่นใจ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมในส่วนของเกมรับนี่ต้องพัฒนาให้หนักซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้าใจอยู่แล้วแต่ตัวของเทนเองบอกว่าเขาชอบครับที่เจอกับเฮดโค้ชคนนี้ครับเขาดีใจครับที่เจอกับอาร์เนอร์ อาร์เนอร์พยายามเปลี่ยนตัวเขาให้สมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆเขาอยากเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งและอาร์เนอร์พร้อมที่จะทำแบบนั้นพร้อมที่จะขับเคี่ยวไปด้วยกันจนตอนนี้เทรนต์กลายเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลครับ100ลูกเรียบร้อยยิงไป19ประตู นี่แบ็คขวานะ แล้วก็แอสซิสต์ไปอีก81แต่หากนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำไปแล้ว59ครั้งแซงหน้าสตีฟแม็กมานามานตำนานหงแดงมาแล้ว โอ้โหนี่เพิ่งพูดถึงแค่ในแดนหลังยังสนุกขนาดนี้นะครับกองกลางกาเฟนแบกกลับมาแล้วครับหลังจากที่ drop ไปในวันที่เจอกับฟอเรสต์วันนี้กลับมาแล้วแม็กอลิสเตอร์คุมเกมได้เหมือนเดิมโซบอสไลยังคงเต็มไปด้วยพลังงานครับแต่ยังขาดบางสิ่งบางอย่างซึ่งเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านั่นคือเรื่องของความเนียบความแน่นอนแต่พละกำลังนี้ให้ได้เต็มที่ให้กับทีมดีอาร์ตไปแล้วโอเคดาวินนูนเยสครับยิงประตูปลดล็อกให้กับตัวเองได้นะครับ ร้องไห้เลยครับ เพราะว่ามันกดดันเหลือเกินครับตลอดเวลาที่ผ่านมาครับทั้งจากแฟนบอลของตัวเองรวมไปถึงแฟนบอลของคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าเหลือเกินทั้งปัญหาในประเทศกลับไปเล่นโคป้าโดนตำหนิมากมายครับปัญหานอกสนามที่เขาต่อยกับแฟนบอลที่มาข่มเหงรังแกครอบครัวปัญหาในสนามที่ไม่ได้รับโอกาสหรือได้รับโอกาสแล้วก็ทำผลงานได้ไม่ดีนะแม้กระทั่งวันนี้ครับวันที่ชนะ 3-0 เนี่ยผลงานของดาวินในภาพรวมก็ยังไม่ได้ดีนะครับในเรื่องของการประสานงานสิ่งที่ดีขึ้นก็คืออย่างน้อยเขากลับมายิงประตูได้แล้ว มันเรียกความรู้สึกคุ้นเคยนะต้องใช้คำว่าคุ้นเคยที่เก่าแล้วกันเพราะกับที่ลิเวอร์พูลยังไม่มีช่วงเวลาที่ยิงแบบต่อเนื่องยาวๆได้เลยแต่สิ่งที่เห็นคือเพื่อนร่วมทีมครับเข้ามาปลอบใจเข้ามาแสดงความยินดียังมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะนี่คือสิ่งที่สวยงามในวงการฟุตบอล นะยิ่งลิเวอร์พูลนี่มีจุดนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ เหมือนสไตล์ boot room ที่เขามีนั่นแหละโมฮาเหม็ดซาร่าครับเป็นหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่านี่ยังไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของซาร่าแม้ช่วงผ่านมาในหลายเกมครับมีส่วนร่วมทั้งกับการยิงและการจ่าย 3 นัดแรกเนี่ยดูจะ perfect ครับแต่หลังจากที่แพ้ฟอเรสต์ชนะมิลานก็จริงชนะบอร์นมัธก็จริงครับแต่สิ่งที่ซาร่ากลับมาเป็นคนที่แฟนลิเวอร์พูลอาจไม่ชอบนั่นคือแกเริ่มอยากยิงประตูด้วยตัวเองมากเกินไปหน่อยซึ่งถ้าซาร่าปรับตรงนี้ได้เปลี่ยนเป็นจ่ายให้เพื่อนมากขึ้นแกดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับคือเรื่องความเฉียบคมในการยิงประตูแกมีอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่แกหมกมุ่นกับการทำประตูเนี่ยมันลดทอนศักยภาพโดยรวมของเจ้าตัวลงไปจุดนี้น่าเป็นห่วงแต่ผมเชื่อว่าอาร์เนอร์จะทำได้ครับจะดึงซาร่าคนที่เก่งทั้งยิงและจ่ายกลับมาได้ก็ถือว่าประมาณนี้ครับลิเวอร์พูล ลบความพ่ายแพ้ในอดีตและเดินหน้าต่อทันทีครับ มีอาวุธลับเพิ่มเติมมีลูก set piece มีการเปิดบอลยาวจากโกนาเต้บอลที่ ทำเร็วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะเก็บความต่อเนื่องไว้ได้นานแค่ไหนเพื่อนๆสาวกเดอะค็อปประจำเมืองไทยนะแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งหลายคิดเห็นอย่างไรครับเรื่องนี้พูดคุยกันหน่อยครับฝากคอมเมนต์กันหน่อยคอมเมนต์กันแล้วยังไม่ถึงพริกถึงขิงมาคุยกันต่อในไลฟ์ได้ค่ำคืนนี้ครับ 1 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับการกลับมาของลิเวอร์พูลหลังจากความพ่ายแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ลิเวอร์พูล3ครับบอร์นมัธ0สวัสดีครับ